มึงใช้ปืนลองตลอดอะ
มีป้อมปืนเหลือปะ
แต่มันยิงอันนี้เข้าน่ะ
อ๋อไปยิงคน
หมอให้มันเนี่ย
ยิงรถป้อมเปิดเข้าอ่ะเข้าคนตายหมดเลยแต่รถไม่เป็นไร รถไม่แตก
ป้อมปิดก็ได้นะพี่
นี่มันปิดปะวะ
เนี่ยป้อมปิดกันนะ
ต้องเป็นครูแม่มาไม่ต้องเป็น
หรือว่ากูจะเล่น AT ดีวะ
อ้าว จะตองอะ
จะต้องขับพอ
ขับพอ
ผมเป็นคนเดียวใช่ไหมชอบเล่นเป็นไม่มี
ไม่มีเหตุดีไหมเหรอวะ
ใช่
เปิดตะกอนเลย
ผมชอบเล่นมีดครับ
ทำไมนายไม่ไปเล่นกับเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นน่ะแจ็ค
เป็นสายเปล่า
เออทำไมเพื่อนนายอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยทำไมยาย
ไม่รู้อ่ะผมอยากเล่นฝั่งนี้
เหี้ยสาย
มาเล่นกับน้องครับผมเล่นกับน้องเลยไม่ได้ไป
สายเหี้ยสาย
ไม่สายทหารไม่สายหรอกผมรายงานอยู่แล้ว
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวโปรอาเข้ามาสคอตกูไม่เอา
ใครนะ
ไอ้อาร์โฟโต้อะ
ไม่มาหรอกมาก็แค่เตะอะ
เอ้ยดูดิเฮียแต่ว่ามันเป็นตากล้องจริงวะ
เดินมาดิ
กระโดด
เบื่อไอ้ดับ
ไม่มีใครเอารถที่หรอวะอ๋อ788
อาร์ตโฟโต้อาร์ตใช่ไหมมันขึ้นไว้ใช่ไหม
มาร์คแมนไม่มีคนเล่น อ่านไว้นะ
ไม่เชื่อมีจริงๆด้วยวะ
เอ้โว้ย
มาร์คแมนไม่มีคนเล่นเหรอโอ้ไม่ทันปืนดีด้วย
อันนี้คุณก็สลัดผมไม่หลุดแล้วแหละ
ด้านนี้ดี ด้านนี้เล่นมาร์คแมนไม่ก็ได้แดกใครเลยตึกเยอะ
ก็นั่นเลยนะตึกต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
ลายผมไม่หลุดหรอก
ตองไหนก็มาแล้วมึงอะกูพี่เล่นนะกูปวดคอว่ะ
เอา
เอาไปอ่ะ
กูเจ็บคอเฮียเจ็บคุย
ก็มันต้องคุยไงผมกำลังเล่น
คุยก็ด่ากูไอ้เฮียไอ้พวกเฮียเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
เมื่อกี้แม่ไม่คุยก็ด่ากูไอ้สัตว์
เขาแจ้งไม่ก็เบ้า
เออเดี๋ยวก็หากูเบ้าอีก แบกูอีก
แล้วก็มัวแต่ตั้งรถไงไม่ได้ขึ้นรถไง
เจ็บคอที่ไหนวะ
คอนตาซี่โต
ไอ้นั่นนะพี่ บีบมะนาวอ่ะ
จะตองรถเป็นโล
เอารถอะไรไปได้บ้างอะตอนเนี้ยคือแบบ คือทุรนทุรายมากอะไม่อยากเอายานของ
เฮ้ยมอกออกมามอกพี่ขับเอง
เอาเลยเนี่ย MK19
ป่วยเอ้ย
ออกไปละพี่ คันไหนเราอะ
มา
คันนี้เนี่ยขึ้นมาดิพี่
จะทำวิคัน
เอาไหนแน่จะต้องอีกคันหนึ่ง
จ้า
เฮ้ยมีคนนั้นมีคนขับอ่ะไอ้งั้นบอกมาคนนี้พี่ขับคนนู้น
ผมอยู่คันไหน
เราพี่ขับเองมึงไปขับคันนั้นขับคันเล็กอ่ะ พี่ขับไปตอง ในเมื่อมันไม่มีใครเล่นอยู่ ไป ใครมาวะมูดแอด อยู่ดิวเปิดโปรไอ้สัส
มูลมามูล
แม่แมสน้องแมสต้องบอกว่าไอ้ดิวโปรมาแมสอย่าเรียกว่ามูล
ยูโก
ดิว52
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เล่นเหมือนนะคันนี้ อ๋อไอ้เหี้ยเจ็บคอไอ้สัตว์
เลี้ยวซ้าย
เนี่ยคิดถึงวันวานเลยว่ะตองนะ ไม่เห็นเพลงน้ำสีขาวแล้วหรือว่าตองวันวานเราเติมนู้นอะ
เลี้ยวซ้าย
ดีดีทุกอย่างยกเว้นรถถังอะ
ตาม
เกมมันดียกทุกอย่างอะยกเว้นมึง
ตามไปเป็นครับ
อ้าวแล้วคนขับไปไหนอะ
มึงอะครับเร็ว เจอรถ
เจอรถถังด้วย
อะไรเพื่ออะไรแล้วจะเอาอะไรไว้หนีวะเนี่ย
กดผิด
เลี้ยวขวา
นะเตรียมนะขึ้นเนินเจอนะ
ใครจะโมกเหี้ยอะไรเนี่ย
ขึ้นเนินเจอ
ใครจะโมกควยอะไรวะ
จะมีใครอะ
ผมกดผิด
มีแต่ไอ้เหี้ยดับมันเลย
อ๋อใครยิงปืนวะ
ปักลำอะ ปักลำดับ
เจอแล้วบอกจะลงทันที
เอาดับไม่มีปืนเหรอ
ตุรกี
ผมขับอยู่ไม่มีใครขับ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้ายิงดินะ
ข้างหน้าเหรอ ตกรถแล้ว
เดี๋ยวขับกันเร็วเลย
โมอีกแล้ว เลี้ยวขวา
ตกรถเลยอย่างงี้
ลองมา
แล้วพอไหน
ตามทางมา ตามทางเนี่ยเลยมันจะมีขวา
มันอยู่ไหนวะดับ
โอเค
แล้วมาบาโวให้แล้ว เตรียมยิงแล้วนะผมจะขึ้นแล้วนะ
ทะลุ
ที่อะไรกูคอกรถมาแล้ว
ทะลุนั่นไป
แล้วไม่พูด โอ้สควอต6สควอต1อยู่ตรงนั้นเยอะ
เดี๋ยวดิ
เออมันไปแล้วเลี้ยวขวาเลย
มันแตกไปแล้ว
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวมาเลย เบบี้ทาวด้วย
เฮ้ยรถใครวะคันนั้น รถหนึ่งหรือว่า
ทางขวา
ไปไป
ไอ้เหี้ยเราตลอดเราแอดด้วยว่ะ
ไปเลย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  นี่ผมลงไปยิงอินฟานเมื่อกี้ไอ้ลงไปยิงรถเขา
มองกีอัพเลยรอเกิดแฮป
เรดิโอก็ได้วางก่อนนะ
ฮะ
เลี้ยวขวา
มองไม่ได้รอเกิดแฮปเพื่อน
อ๋อ
ไอ้ดับมึงไปคนเดียวแล้วนะ
กำลังถอยเนี่ยมันติด ผมเชี่ย
เดี๋ยว
ตามปาจอนหน่อย
โอ้โห
ไปเลยครับ
เฮียใช้กูเป็นโลกกำบังกันนะไอ้เฮียนี่
ครับ
เดี๋ยวปิดท้ายให้
โอเคโอเคโอเค
เบียดมัน
ธรรมดาคันนี้มันแรงคันนี้มันแรง ครับตาม
เราเลี้ยวซ้ายนะ
ครับตาม
อ๋อระดับข้างหลังนะ
ไปไหนไปไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขับรถไงให้ชนไอ้ก้อนในนี่วะ
ไอ้ตองน่ะ
อุ้ยทงเกิดอยู่ใกล้
บีบีไอ้ที่ยิงไอ้ที่ก่อน
และแอดเตรียม
ไอ้ที่ทางซ้ายไอ้ที่ทางซ้ายเครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับ ผมฝากซ่อมตรงนะผมขอซ่อมก่อนนะ
ครับเพื่อน
เฮ้ย
กระทงครับ
ซ่อมอยู่ตองกูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่
ขวามือใครยิงอ่ะ มาร์คแมน ตรงเซาเวสเซาเวสนะ
ดับดับต้องมาช่วยพี่ดับ
กำลังไป
ตรงเซาเวสระวัง
เฮียไอ้เฮียดับร้องโคตรดังอ่ะไอ้เฮียนี่ร้องโคตรดังอ่ะไอ้เฮียแจ็คบอยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไปฮะ
ไปไปไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนยิงกูไอ้เฮีย โอ้ยสัตว์เอ้ยข้างหลัง ลงยิงจากไอ้เฮียอะไรนะมันเรียกว่าอะไรมัสยิดอะ
กูต้องลงแล้วนะครับ
ไปนะไปเปลี่ยนโลซ่อม
ระเบิดแล้วต้องซ่อม
โอ้ไฟไหม้ฮอตฮอตฮอต
BMP 1อยู่ของผม
มีอยู่ตรงมัสยิดอะ
มันอยู่ชั้นไหนอะ
เฮ้ยดับโดนระเบิด
ฟ้า ดาดฟ้าฝั่งเนี้ย ฝั่งใกล้
BMP 1อยู่ตรงมาร์ค
ไอ้ดับอะ
นายยิงมันดิ แล้ว
โดนเป็นดอก
นั่นนะหนึ่งมันจะเห็น
เฮ้ยมีแหบมีแหบแหบอยู่ตรงนี้
มีดิกูถึงบอกไง
ดับแม่งโดนวางระเบิดแบบว่า
กูโดน
10ตัวเลย
ตาลิบันนี่มันมีไอ้นี่ใช่ปะ ปืนจรวดใช่ปะเหมือนป้อมโทอะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
แสดงว่ามันยิงนั่นติดเลย แต่มาแคบเลยอย่ามาเอาธรรมดามาแคบเลย
มันจะมีป้อมรถ PG9 ที่ยิงเป็น เป็นลูก
หน้ามีคนเพื่อนหน้ามีคน
แค่นี้แค่นี้แค่นี้ มาร์คสองมันแหบครับ
เฮีย marksman กูไม่ดูเฮียเลยจริงเลย
ปืนประเทศเหี้ยนี่แม่งติดจังวะ
ต้องยิงทีละเม็ด ยิงโดนเม็ดเดียวก็ตาย
ควันก็เยอะ
ลูก 20.22ไอ้เฮีย
จริงเหรอ
จริงไอ้เฮียลูกมัน7.62ไงลูกมันใหญ่
AK ยังนิ่งกว่านี้เลย
ปืนมันแรง
ไอ้เฮียมึงเอาอะไรมากมายกับปืนตุรกีประเทศกาก
เฮ้ยมีคนวิ่งไปหารถไปหาเรดิโอ
ใช่เหรอ
หมอใครเป็นหมอน่ะมาช่วยหน่อย
กำลังมากูมาเกิดด้วย วิ่งไปเลยเหรอวะใช่เหรอแบบวิ่งไปเลยนะ
ไม่มันเดินไปมันวิ่งไปนี่เลยนี่
เฮียหาไม่เจอ ไม่เจอ แปลกๆแล้วพวกมึงอะ
โอเคครับ
ระวังกูนะ กูตองกูเลยเข้าไป
ด้านบนปะ
ตายปะตอง
จะตายไม่ได้โอ้อยู่เร็วมันวางระเบิดนะอย่าไปใกล้เรดิโอ
ด้านบน
ไปขุดไงขุดแข็ง
ด้านบนเคลียร์
กู้ระเบิด
ตายหมดตายหมด
วางระเบิดเหรอ
ข้างล่างตึกตรงข้ามตึกตรงข้าม
เรดิโอตรงรถเก้ามีคนเจอ
ใกล้ๆเราเนี่ย
ตึกฟ้า
มันวางระเบิดเหรอวะ
ระเบิดมาระเบิดมาไป
ไหนไหนไหนหลบหลบหลบไปอยู่ไหน
มองอยู่ฝั่งมึงอะมองเห็นปะ
ขวามือผมเหรอ
ไม่ฝั่งมึงอะฝั่งมึงอะอยู่ฝั่งอ้อมหัวสิวอะ
ไม่เห็นเจอใครเลยวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
หายไปไงวะ ข้างบนเหรอ
น่าจะข้างบนมาแต่กูข้างบนแล้ว ไม่มีข้างบนไม่มีว่ะ
ไหนแล้ววะ
ไม่เห็นเจอใครเลยวะ เคลียร์เคลียร์ไม่เห็นมีอะไรเลย เนี่ยผมก็อยู่ชั้นบนเนี่ยอยู่ด่านฟ้าเพิ่งลงมาเนี่ย
อะไรวะ
ไม่มี
มึงคุยกับใครดับ
ไหนอะ
ระดับ
มึงคุยกับใคร
เพื่อนตาย3ตัวแล้วในแมปไอ้ดับยังไม่เห็นมันเลยมันตัวเดียว
แต่คุยกับใครด้วย
อยู่ตึกตรงข้ามอ่ะตึกตรงข้ามอ่ะตึกตรงข้าม
ฮะ
เห็นตรง MG ตายไหม
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เออเออกูเมื่อกี้นี่
ใช่ใช่มึงพูดยิงมึงเมื่อกี้นะเว้ย ที่มันเดินวิ่งเร็วมาเหรอวะเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยมันเดินทะลุ เพลงมันเนี่ย
เฮ้ยไม่มีทางที่มันจะมาอาหารได้เพราะกูอยู่กับมึงตลอดแล้วมึงตายปุ๊บกูวิ่งมาเติมไม่แล้วก็หายไปเลย
มึงไปใส่วะ
เหี้ยตายยากนักไอ้เหี้ย
น่าจะสรุปมันไปไหนวะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้หมอ พี่หมอเนี่ย อ๋อขึ้นมาหน่อยจะดาดฟ้า
เออหายไปเลยว่ะ
เหี้ยหมอบในพุ่มไม้ไปเนี่ย
พี่อยู่ตรงไหนกันอะ
มันไม่อยู่ตรงหลังมันมีโอตรงเห็นรถก้าวปะ ไอตอนมาเจอคนวิ่งมาพี่ก็เลยตามตองมาอยู่ก็หายไปเลย ตองยิงใคร
มีเช็คปุ่ม
โอ้หรือว่าไอ้สัตว์ไม่งั้นก็ถูกฟังดีจัด
คือแบบวิ่งตรงมาเรโอเลยนะ
จะไม่รู้ได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
แล้วไม่หายเนี่ยตอนนี้ไม่หายมันหายไม่ อันนี้ไม่หายมันหายพี่ มันหาโลกแตกเลยมันหาย มันนั่งแบบอยู่เลยหน้าเรดิโอคิดว่ามันวางบอม
ไอ้เหี้ยหายไปเลยจริงๆงั้นแหละหรือว่าเกมหลุดหรือเปล่า
จากไหนอะ
ไม่เจอว่ะตอง
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ไปขึ้นรถ
ตอง
ทำแบบเพิ่ม
มีBTR กำลังไปเส้นนั้นอะเส้นแหบเลยอะ
เส้นกลางอะนะ
เส้นนี้
โอ้ย
คนหา
ไอ้เหี้ยกำลังขึ้นรถเลย
ถอยรถทับ
น่าจะไม่รอดอะ
ไป
เฮ้ยใครวางกระสุนนะขอหน่อย
โอ้จะตายไวเหี้ยเป็นหวัดไอ้สัตว์
ไปแล้วคอมมานโดนี่แล้วเหี้ย
อะไรนะ
คอมมานโดดัก
เสียงมอต้าได้ยินเสียงมอต้าปะ
ได้ยินได้ยิน
มอต้า
ขอกระสุนหน่อยครับ
มอต้า
ไรเฟิลแมน
ทาง greenhouse mortar อยู่ greenhouse เสียงมาจากทาง greenhouse
อ๋อ
ไอ้ green zone ไอ้ขี้ย greenhouse mortar มาจากทาง green zone
ไอ้ตองบอมเปิดมา กระจายตองกระจายไว้
พี่มุงไปเคลียร์มอต้ากันพี่
ข้างหลัง
ไป
ตัวลูกอยู่
หนูอยู่ข้างหลังมีอีกเต็มเลย
ตัวยังไม่โผล่
กลับมาพัง
ตายตายอีกตัวตาย ไม่ตัว ตายสามตายสาม
ได้ตรงนั้นไหมตรงผมมีตัว
พี่เจ็บมากพี่เจ็บมาก ไอ้ดับไปตัวนึงไปตัวนึงมันยิงไม่แม่นอัพมันยิงไม่แม่น ไอ้เหี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเต็มเลย นี่ตึกเนี้ยตึกบาโว่เต็มเลย ไม่ตัวนึงไม่ตัวนึงอยู่หลังตึก นี่นี่นี่
กูบอกแล้วนะโมกูใช้ผลไอ้ที่ดัดเมนอีกแล้วว่ะ
ดักเมนแล้ว
ตาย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  เคลียร์
อีกไม่ช้าก็นานแถบนั้นแม่งน่าจะหาย
เจอดูแล้ว
เฮ้ยรถมันมา
รถไหน
รถมาแหบเรา
รถก็เปิดนี่ที่มันแรก
เรามาไล่ตอนเราตอนแรกไง
ตายแล้วมั้งพี่
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
พี่นายตายแล้ว
ประสบการณ์20 ปีมันค้ำคอ
ใจเย็นใจเย็น
แหบหลังหลังหลัง
ข้างหน้าอะไรอ่ะ
เอาแหบเข้าเหรอ
แหบโดนเหรอแหบโดนเหรอ
ใช่ใช่อยู่ในแหบนี่แหละ เช็คหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ดับดูที่วางใครพี่เลย
ระวังระวัง
ไปไหน ข้างหน้าอย่าเลย
โดนซีโฟ
ขวาเลย
ซีโฟวางแหบเลยวะ
ดับอยู่ที่วางตรงนี้
โอ้มันวางซีโฟในแหบเลยวะ แล้วมึงเราไอ้เจ๊กู
เฮ้ยเกมกูเป็นอะไรเนี่ยมอต้าลงหนึ่งลูกกระตุกหนึ่งวิหนึ่งลูกกระตุกหนึ่งวิ
เกิดอะไรแล้ว
พาร์ติเคิลเหรอ
ตายยัง
เมื่อกี้มี sapper มา
มันมากู้มอไซค์แล้วนะ
โอเคครับ
มันมากู้มอไซค์ไปแล้ว มอไซค์ที่ไหนอยู่แน่
ได้ เนี่ยแนวเนี้ยพี่ แนวขวางอ่ะ
ได้เลยก็ข้ามมอเตอร์ไซค์
โดนโดนเออสวย
ไม่ได้แล้วมั้ง
เนี่ยแนวขวางนะพี่ต้องแนวนี้ ได้ปะ
แล้วมึงใจเย็นน้อง
สวย
โอ้โหทัน ตรงหน้าเลย แจ็คบอย ตายไหมครับ
เยอะมาก
ไอ้สัตว์ไม่ตายวะ
บอกแล้วคนพวกมันคนมากระดู
คือเรามันโง่
อุดหมูอัดฟูจาทายัง
มาร์คแมน
ผมดูจนผมท่องได้พี่ ผมดู ไอ้เนี่ย อาเรวัตอ่ะ
กูตกติดใจ ปืนไม่มีสโคปเฮ้ย จะมารีเกม แม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเล่นไม่ได้เฉย
กดไม่พอ
เล่นอะไรไม่ได้
โอ้แต่ว่ามัน
เอ้าพี่มูลไปไหนอะ
รีเกมทำไมนะแอดเล่นไหน
มาร์คแมน
เดี๋ยวข้างในเข้าไม่ได้นะต้องออก
ไม่ได้บอกไม่เห็นเมื่อกี้เกมมันกระตุกนะเดี๋ยวเข้าไปใหม่รอแป๊บนึง
พี่ขุดไม่ได้อ่ะ
Thank you
ใช่เหรอ
เนี่ย
ดูที่นี่เนาะ
เฮ้ยหอตาลง
อยู่รถอะไรมาวะ อยู่รถมา ผมยังไม่ยืนเลยครับ
นายแอดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้ที่เดิม ทำไมกูเกิดมาได้วะเนี่ย ขอสักโคมหน่อยแล้วกัน
ตรงนั้นถ้าพี่วางเร็วตรงนี้ โอเค แทงไม่ถึงมึงกากเองไอ้เหี้ยเอ้ยต่อไอ้ดับดับทางขวาดับ
เห็นแล้วผมยิงไม่ได้ มันลง กูลง
เลยลุงไม่ชอบก็จะเปิดอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยมาวางหมายเหรอวะ
เดี๋ยวผมวิ่งนำไปดูให้ แล้วมันแอบเลยนะไอ้เหี้ย
อยู่กูลงทาง
โอ้กล่องกระสุนอยู่นี่กล่องกระสุนอยู่นี่ครับยังไม่ได้ขุดเราต้องขุดเอง
มันกิฟอัพยัง
ยังมึงเก็บพวกนี้ไป
ดับใช่ไหม
ใครเอามาโหลดของลงมา นายแอดโหลดของลงอ่ะเมื่อกี้ หากล่องกระสุนไม่เจอ
นี่ไง นั่นไง
ไอ้ปั๊มปิดมาไอ้เหี้ย
ได้ ได้
มีปั๊มเปิดอยู่ใช่ไหม
ได้กูขึ้นเลย บูรพาขึ้นเลย
ควันให้หรือควันก่อน
ไอ้เหี้ยตองรับมอบยศด้วยไอ้เหี้ย
ก็ใช่ไงได้ยังมันได้ยังมันได้ยัง
ยังไม่รู้รับมอบกระบี่ไอ้เหี้ย
ยศแหละ
ตื้อแอดมินไง
เป็นแอดมินไงไอตองจะเป็นยศเดียวกันกับเอมิลี่แล้ว
ก็แบบพวกมึงจริงไอ้เหี้ยเหมือนใกล้มานานแล้วไอ้สัตว์
กูคนแรกแน่เลยคุณต้อม
อย่าให้กูได้บีมบ้าเหมือนไอ้ตองไอ้เหี้ยมึงจะไล่แบนได้หมดเลย พวกเหี้ย กูจะแปลว่ามึงเรียงตัว
มาเตอร์
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบุ๊กไอ้เหี้ยอาร์ต ไอ้เหี้ยแจ็คบอยไอ้สัตว์
แจ็ค ขนมหวานขนมหวาน
ก็ระวังตายไปแล้วก็ระวังบีไปแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดิวไม่มาอยู่กูเล่นเป็นจ่ายไอ้เหี้ยอาร์ตสั่งกูไม่หยุดเลย11ครับ11เอามาต้องขับดูครับบอล11ครับบุกข้างนอกเลยครับบอล11ครับสองลูกคือขอคุณไปบล็อกสองผมหมดเลยครับ ไอ้เหี้ยกูทำทุกอย่างไอ้เวทอะไรเอ้ย
สงสาร
ไอ้เหี้ยพวกกูมีอยู่4คนแม่งเย็ด
สั่งเนี่ยก็มีเป็นกองร้อยไอ้เหี้ย
เอาไปมุมบล็อกสามหน่อยครับไปเคลียร์นิฟ้าผมหน่อยครับเอา11เจอแล้วครับตรงนั้นมีรถเบาเคลียร์หรือยังครับ คุย
ตรงหน้าผมเต็มเลย
ไอ้เหี้ยแล้วแจ็คบอยแม่งโทษคนอื่นมาตัวเองมันขับหอโดนเอวียิงไม่มาเอวีครับ เขาก็มามึงถึงไม่ดูไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยพี่รถเราโดนอยู่ไป
รถอะไรวะ
รถที่เราอะ
โอเค
ไอ้คันนั้นแหละ จำเสียงปืนมันได้
ขับเครื่องแรงแท้
โอ้ มันแค้นจัดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยยิงกูไอ้สัตว์ มานี่ดิ
แต่เสียงมันใหญ่อยู่นะมี RDM เลย
มึงมามอบไอ้สัตว์
มึงหมามัน
ไม่มีไปเลยพี่
มันจะเป็นเบียร์เดียวเดียวน้องแต่เรายิงเข้าอยู่นะคันนี้
นู่นขับไปแล้ว
ศูนย์ใหญ่
นู่นขับไปทางนู้นแล้วเส้นบาโว่ไม่ก็เส้นนี้เส้นนี้
กำลังไล่ไป
เป็นไรอ่ะ
กลัวอะไรนะ
กูนายแอด
ตำรวจ
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังนั่งเล่นกดรถตำรวจอยู่เลยยังรู้จะไม่ต้องกด
ของคิดว่าไงจะมันเยแปลกๆว่ะ
อ๋อมันร้องหรือเปล่า
มันก็ร้องกูเห็นแล้วแกก็กดร้องแอ้แม่มองไม่ได้ยินอ่ะ
อยู่ดีก็กลัว เหมือนผมตอนเด็กอ่ะมันเป็นของเล่นหนอนนะตอนแรกก็เล่นอยู่ดีแล้วอยู่ดีแม่งก็กลัวโยนทิ้งแม่ง
เงื่อนมึงไง
อยู่ดีก็นึกขยงอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ถ้าไอ้รถแก๊สนี่มัน โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่นซะด้วยนะ
พี่มารับที่แหบได้ไหม
เออเดินที่แหบน้อง
เฮ้ยอย่ามาแรง ผมมาอยู่ เยอะเลย
เจอที่แหบน้อง
รับทราบ
ไอ้เหี้ยอีไฟโคตรเยอะตรงแหบเราอะ
ใช่ก็นี่ไงเนี่ยผมมันอ้อมยิงอยู่เนี่ย
มึงเสือกแม่นได้นะไอ้เหี้ย
วิ่งจากไหนกันวะแหบไม่มี
ยางแตกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ใครยางแตก
มึงไม่ไปไงมึงต้องซ่อมให้พี่ก่อนล้อหนึ่ง
ไอ MPT นี่กระสุนมัน 7.62 เหรอ
ใช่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 
โอ้โห BRDM เสียงอยู่แถวผมอ่ะ น่าจะอยู่เส้นหลักบาโวไอ เส้นถนนใหญ่เส้นหลัก
กลับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโลก่อนเลยน้อง น้องก่อน พี่จะไปหมดน้อง ไอ้คิดนี่มันเปิดถือมันเปิดแบบจริงจังเลยนี่หว่า
ไปจริง คุมอยู่ข้างๆอ่ะแต่เมื่อกี้มันยิงจากบนตึก พี่ลองเอาปืนแหงนขึ้นฟ้าดิมันคุมหมดเลย เห็นปะ มันเปิดแต่ข้างหน้า
ปืนมันดูแกว่งง่ายๆนะมันดูแบบเบาๆไอ้เหี้ยปืนประเทศเนี้ย เวลาหันซ้ายหันขวา
เปลี่ยนโลป่ะ
พี่ขับเองพี่ขับเอง
ไม่ต้องไปเปลี่ยนตรงแหบแป๊บนึง มันน่าจะแบบสมบูรณ์กว่านี้เนาะสมมติ ยางแตกก็ต้องแบบใช้ไอ้ที่ยกอะแล้วก็ไอ้เครื่องทุ่นแรงอะ
เฮ้ยโทษทีโทษที โทษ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 
ไออันเนี้ยมันอยู่ตรงนี้
ครับครับ
เอา RPG มาแม่งเลยสองลูกยิงสะใจ
แตก
สวยงาม
แกนาเดียแม่งไม่ได้เรื่องแล้วเลยพี่
พอดีว่าผมไล่ยาแคปมาเมื่อกี้
พีทีดีนี่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตึกนี้เคลียร์ยังเมื่อกี้มีอยู่บนตึกเลยนะ
เจอคนแล้วบอกแล้วผมเอาปืนแหงนขึ้นฟ้าอยู่
ไม่แน่ใจ
อยู่บนดาดฟ้า
เรา
ผมจะขึ้นมาเคลียร์
บนหัวเราเหรอ
เพื่อนนอนแห้งอยู่บนดาดฟ้า
สกอร์เราเลฟเอ้ยสกอร์เราเลฟโทรก่อนเลย ไอเดียวมึงอยู่ไหน
ไม่ยิงBRDM ไหม
เออไอเดียวมันรับ
ไอ้รถเครียดนั่นมันไปไหนวะ
เฮ้ย10 วิ10 วิวิ่งเลย
หน้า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 
ไอลี
ดาดฟ้าตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามครับตึกฝั่งตรงข้าม
บอกกัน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 
แต่ผมมีระเบิดนะ
ดาวแล้วดาวแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวส่งเพื่อนข้ามไปตึกฝั่งนู้นนะครับผมปาส่งให้
ดักเมนแม่งไม่พี่หมั่นไส้ว่ะ
ระวังกาดนะครับที่เอาไว้
มาใช่ไหม
บนสะพานแล้วล่ะ
ไม่
ก็ผมไล่เคลียร์อยู่เนี่ยบนตึกอีกมีตัว
ไอลีน
เคลียร์ดักไหน
เยอะเลยบนตึกเยอะเลยเพื่อน
ทราบ
พี่ขึ้นป้อมเลย
ตาสมองนะครับ
แบบพวกมึง
หน้ามืดแบบมองไม่เห็นเลย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
นี่ตึกไหนอะ
ตึกหน้าตึกหน้าเฮ้ยหลังเอาก็มี
อ่ะพี่วางกันเรื่อง
วางนี่พี่หลังๆนะ แล้วรถผ่านแม่งชอบเตะ
อุ้ยไอ้
หลังดาวหนึ่งหลังดาวหนึ่งหลังดาวหนึ่ง
โอเค ตึกหน้าก็มีนะแอด ตึกหน้าเลยอยู่ด่านฟ้า ตัวกิฟต์เดี๋ยว
เฮ้ยคนละฝั่งนะ
ไม่ได้
ให้ผมกิฟต์ป่ะ
แต่พี่ยิงปุ๊บมันเตะมาอย่างงี้มันก็เข้าทางเฮ้ย กำลังวาง